อันนี้สำคัญแล้วนะ สงบและชัดเจน ชัดเจน เพราะฉะนั้นอะไร คนที่คุณรักหรือคนที่คุณกำลังคิดว่าจะรัก ถ้าเขาทำให้คุณร้อนรุ่ม รู้สึกแบบว้าววูบวาบจัง ว้าวมันน่าพิสมัยจังหล่อจังสวยจังเซ็กซี่จังมีซิกแพคโอ้คนนี้แหละหุ่นสูงโปร่งใช่เลย แต่เขาไม่ได้ทำให้คุณสงบ และคุณไม่รู้สึกชัดเจน รู้สึกชัดเจนไม่ใช่ว่าเขากระทำกับคุณชัดเจนนะ ผมขอพูดเลยนะ จะมีไลฟ์โค้ชคนไหนบอกเรื่องความรักว่าเขาชัดเจนกับคุณเนี่ยคือดี ผมพูดตรงนี้เลยนะ ไม่ใช่ คำว่าชัดเจนคือเมื่อคุณอยู่กับเขาคุณรู้สึกว่าตัวคุณชัดเจนกับตัวเองมาก คุณมั่นใจมากว่านี่มันคือฉัน นี่คือคำว่าชัดเจน ไม่ใช่เขาไม่ชัดเจน การที่เขาจับมือต้องเปิดเผยตัวตนใน Facebook อันนั้นมันเด็กๆแสดงได้ เพราะฉะนั้นความรักมันไม่ใช่อะไร คุณจะเจริญปัญญาหรือพัฒนาขึ้นได้ พัฒนาปัญญา พัฒนาความสามารถ พัฒนาการเงิน พัฒนาการงาน พัฒนาชีวิต มันต้องทำให้คุณสงบ คีย์คือตรงนี้ และชัดเจน ชัดเจนกับตัวเอง ไม่ใช่เขาชัดเจนกับฉันไหม เขาจะเปิดตัวไหม ชัดเจนกับตัวเองครับ คุณเคยอยู่กับใครแล้วรู้สึกชัดเจนไหม นั่นแหละความรัก ก็คือพ่อแม่และครอบครัวของคุณ คุณเคยลังเลสงสัยกับครอบครัวไหม ลังเลสงสัยว่าแบบฉันไม่เป็นตัวเองเลยเวลาฉันอยู่กับครอบครัว ไม่ใช่ คุณชัดเจนครับ เวลาคุณหมดกำลังใจ คุณชัดเจนครับ ที่จะกลับไปบ้าน ความรู้สึกนี้คุณต้องจำเอาไว้ นี่แหละคือรักแท้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้สึกสงบ เพื่อเจริญปัญญา เวลาเจอเหตุการณ์อะไรไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม คุณจะแก้สถานการณ์ได้หมด คุณจะทราบหมด มันจะไม่ทำให้คุณตาบอด หน้ามืดตามัว และคุณก็จะรู้สึกชัดเจนขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นให้เวลากับตัวเองครับ เขาเรียกว่านำตัวเองนะ ออกมาจากสถานการณ์หรือเหตุการณ์ หาเวลาอยู่คนเดียว เพื่อจะเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของตัวคุณจริงๆว่าคุณรู้สึกอย่างไร รักอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องสงบและชัดเจน ถึงบอกไงถ้าคุณเป็นคนชอบวางแผนเรื่องอนาคต เคยวางแผนถึงวันตายไหมครับ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณอยากอยู่กับปัจจุบัน เพราะเราวางแผนอนาคตจนลืมปัจจุบัน นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะวางแผนอนาคต5ปี10ปีวางแผนวันตายครับมันทำให้คุณซาบซึ้งว่าปัจจุบันนี้ที่คุณดูผมอยู่เนี้ย มันดีที่สุดแล้ว คนชอบเรื่องความรักนะบางทีเพราะว่า มันตรงใจดีอะแต่ผมอะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่า เรื่องความรักนี่มันพูดง่ายแต่ทำยาก ผมเลยชอบให้พูดเรื่องถึงแก่นเลย ลงไปที่ในกระดูกเลยไม่ใช่แค่ผิวๆความรักนี่คือผิวๆพอคุณเข้าไปถึงแก่นปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะแค่คุณสงบ และชัดเจน ความรักมาแน่นอน นะครับผมก่อนไปผมจะฝากอันนี้ไว้ให้ นะครับสำหรับคนที่เคยเรียนกับผมนะ เมื่อเราเริ่มเปลี่ยนแปลงพลังงานของเรา เราจะเริ่มฉายหรือแสดงพลังงานใหม่ ออกไปนอกจักรวาลนะเราจะเริ่มปล่อยคลื่นออกไปนอกจักรวาล โดยปกติเมื่อเราเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง มันจะไม่เห็นผลทันทีถูกต้องไหม แต่เราจะเริ่มพบกับความบังเอิญ เมื่อเราเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมันจะเริ่มรู้พบกับความบังเอิญเหมือนที่วันนี้มีคุณพิมพ์ใช่ไหมที่บอกว่า เลิกพอดีเลิกกับแฟนไม่กี่วันแล้วก็บังเอิญมาเจอ เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงอันนี้คือเรื่องมีวิทยาศาสตร์รองรับนะครับอะไรบางอย่าง มันจะไม่เห็นผลทันทีนะ แต่เราจะเริ่มพบกับความบังเอิญ คุณได้รับข้อมูลหรือข้อความ และผู้ที่รู้เท่านั้น ก็คือผู้ที่รู้เท่าทัน เห็นอ่าน จะรู้สึกมั่นใจขึ้นว่ากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง ผู้ที่รู้เท่านั้นก็คืออาจจะเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วคนที่เคยเรียนกับผมคนที่จูนกับผมติดคนที่มีความบังเอิญจริงๆไม่มีความบังเอิญ นะไม่มีความบังเอิญเรา ใครที่ดูอยู่ใครที่ได้เจอผม พระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าเราเกิดตายเกิดตายเนี่ยเราเจอกันมากี่ภพกี่ชาติไม่รู้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นักเรียนที่เรียนกับผมผมพูดกับนักเรียนเสมอว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณเคยอาจจะเป็นครูเป็นพ่อแม่พี่น้องแล้วเรามาเจอกันมาเรียนรู้กัน มาให้ทางออกกัน ก็เป็นอีกเรื่องนึง ถ้าคุณหยุดดูผมอยู่คุณจะเริ่มรู้สึกมั่นใจตัวเองมากขึ้นสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เขาบอกมันตรงกับสิ่งที่เรารู้สึก ว่าคุณกำลังเดินถูกทางรู้ว่ากำลังทำในสิ่งที่เราต้องทำ และคุณต้องรู้วิธีเปลี่ยนแปลง รู้ว่าจะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องสอนนะครับ นั่นก็คือ วิธีเปลี่ยนพลังงานของคุณนั่นเอง ใครที่เรียน15วันจะเริ่มรู้ว่าผมให้เปลี่ยน พลังงานมองทุกอย่างให้เปลี่ยนไป เพื่อให้คุณ สามารถอยู่ในลู่ทางของการเปลี่ยนแปลง ของคุณเองนั่นแหละ เพราะทุกวันนี้เราบอกว่าฉันจะลดความอ้วนฉันจะรวยขึ้นฉันจะตั้งใจทำงานฉันจะตื่นเช้า ไม่เกิน3วันไม่เกินอะไรหรอกไม่ไหวแล้วนะ มันมีวิธีนะครับในการเปลี่ยนพลังงานก่อนที่จะลุกไปทำอะไรอะ เปลี่ยนภายใน อย่าเพิ่งออกแรง นะผมพูดเสมอนะครับว่าใครเรียนกับผมห้ามออกแรงก่อนนะครับ บ่อยครั้งที่คุณอาจจะ ถูกรบกวนจากโลกภายนอกและตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นพิษ และคุณก็จะเริ่มสงสัยว่าทำไมถึงมีแต่เรื่องลบๆอยู่ในใจเสมอ ทำไมฉันถึงไม่เชื่อตัวเอง ทำไมฉันถึงขาดการไว้ใจตัวเอง และคำตอบง่ายๆก็คือเพราะคุณละเลย ตัวเองตลอดทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นความรักการเงินการงานสุขภาพทุกอย่างที่คุณวิ่งหาเนี่ย เพราะคุณละเลยตัวเองคุณเลยต้องหาไง คุณจงหยุดเพิกเฉย คือหยุดเพิกเฉยต่อเสียงตัวเอง เสียงของคุณที่อยู่ภายใน คุณจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนส่วนใหญ่ในเมื่อวันที่คุณฟังเสียงภายในของคุณเสียงภายในคืออะไรรู้ไหม คือสิ่งที่คุณกำลังหยุดดูผมตรงนี้ว่าเออว่ะไอ้นี่พูดก็มีเหตุผลนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะความรู้สึกคุณมันบอกว่าเออว่ะ คุณไม่ได้ดูผมเพราะว่าผม มีใบรับรองนะเป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรอย่างนี้คุณดูผมเพราะว่าเอออ่ะถูกชะตาอ่ะเห็นแล้วเอออ่ะถูกชะตาขอดูหน่อยพอมันพูดปุ๊บเออว่ะมันเริ่มจูนละความรู้สึกคุณมันเริ่มบอกละนี่คือเสียงภายในคุณนะไม่ใช่เสียงผมนะ เมื่อเราฟังเสียงของเราเราจะตระหนักถึงพลังของมัน เราจะรู้ว่าจริงๆแล้วเสียง เหตุการณ์ลบๆมันไม่มีอำนาจเลยไม่ว่าจะเป็นเสียงคนอื่นเหตุการณ์ลบๆอะไรเนี่ยไม่มีอำนาจในตัวคุณเพราะว่าคุณฟังเสียงตัวคุณอยู่ คุณรู้ว่าคุณทำอะไรคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรคุณรู้ว่าคัมภีร์ของคุณอะไร นะ จงเรียนรู้ที่จะยอมรับในตัวเองทั้งหมด มันหมายถึงสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี และเมื่อคุณใส่ใจในเสียงเชิงลบของคุณ คุณจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นเพียง บันทึก ของบางคนจากอดีตเช่น นักข่าวบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี กำลังจะล่มจม ผมเกิดมาเนี่ยก็ไม่มีเศรษฐกิจดีเลย นะเพราะว่าเขาต้องการจะใส่ข้อความนี้ไปในหัวคุณว่ามันแย่ แต่ทำไมผมเห็นใน Facebook ในรายการ YouTube เขาออกรถ Lamborghini แดออกรถ รถเบนซ์รถอะไรกันทุกวัน มันต้องมีอะไรผิดพลาดเราอยู่ในกลุ่มที่เป็นพิษหรือเปล่า ถึงเวลาเปลี่ยนหรือยังเหมือนบางคน ต้องทำงานต้องทำงาน ทุกวันนี้ผมอยู่บ้าน ไม่รู้ว่าที่ผมทำนี่เรียกว่างานไหมแต่ผมรู้สึกว่าผมกำลังสร้างอะไรบางอย่างให้คุณกำลังช่วยเหลืออะไรบางอย่าง ไม่รู้สิ แต่เมื่อก่อนผมก็เชื่อว่าต้องทำงานนะ ต้องเรียนจบดีๆนะ ถึงจะมีงานดีๆทำ ทุกวันนี้ไม่เคยใช้ไอ้ใบที่เรียนจบเลย เพราะผมนั่ง ภายในเรามันจะบอกทั้งหมดว่าคุณต้องการอะไร ถ้าอดีตมันเคยใช่แล้ววันนี้ไม่ใช่แล้ว ก็คือจบ มันไม่จำเป็นต้องไปทุกข์ทน คุณเกิดมา ผมบอกแล้วว่าวางอนาคตไปถึงวันตาย จะตายอยู่แล้วยังต้องทนทำอย่างนี้อีกเหรอ ผมไม่ จะตายแล้วต้องทนกับคนแบบนี้เหรอ ไม่